สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมกลุ่มโควิด 20 นะครับ จะมา present MiniProject เรื่องการทำ RAG ในหัวข้อโควิด 19 News ครับ โดยผมเนี่ยนายอานัส กรีมละ รับหน้าที่ในส่วนของการ present เรื่อง Data Preparation ครับ การเตรียมข้อมูล โดยเราจะเริ่มจากการ clean ข้อมูลครับ เราจะเอาไฟล์ CSV ที่เราได้เนี่ย มากรองหัวข้อที่เราต้องการครับ แล้วก็เคลียร์ส่วนที่เราไม่ใช้ทิ้ง จากนั้นแยกกระบวนการเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนแรกคือการทำ text conversion เพื่อเอาใช้สำหรับ embedding นะครับ โดยเราจะเอา text เราจะเอา data ที่มีเนี่ยมารวมเป็น text ก้อนเดียวครับ และส่วนที่ 2 ก็คือการทำ data สำหรับใช้ทำกราฟ DB ครับ โดยเราจะเอา data ที่มีเนี่ยแปลงเป็น knowledge triplet triple ครับ และนี่คือตัวอย่างของการทำ text conversion ครับ จะเห็นได้ว่าเราจะเอาหัวข้อต่างๆเนี่ยอย่าง New Title Region Province Department เนี่ยมารวมเป็น text หนึ่งก้อนครับ อันนี้คือการเตรียมข้อมูลสำหรับทำ knowledge triplet triple ครับ โดยเราจะนำ data ที่ได้เนี่ยมาแปลงเป็น SPO ครับ ก็จะได้เป็นข่าวนี้เกิดขึ้นที่ไหน รายงานโดยใคร หรือจังหวัดนี้อยู่ในเขตไหนเป็นต้นครับ
ครับผมนายธนภัทร์ แย้มบู่เลข 6610742113 นะครับก็ในส่วนต่อมาจะเป็น Neo4j Aura นะครับก็เป็นการเชื่อมระบบเข้ากับตัว Graph Layer ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ระบบของเราสามารถทำการค้นหาเชิงความหมายได้แม่นยำกว่าการใช้ Embedding อย่างเดียวนะครับก็ตัว Graph Layer เนี่ยจะทำหน้าที่เก็บความสัมพันธ์ระหว่างเอกสาร เนื้อหาพื้นที่และหน่วยงานนะครับโดยเรากำหนดความสัมพันธ์หลัก 3 แบบ ก็จะมีตัว relate to ครับสำหรับเอกสารที่มีประเด็นใกล้เคียงกัน ตัว belong to ก็สำหรับเอกสารที่อยู่ในหมวดหมู่หรือหน่วยงานเดียวกัน และต่อมาก็คือ has topic ก็คือการกำหนดหัวข้อเฉพาะของเอกสารแต่ละรายการนะครับผม ความสัมพันธ์พวกนี้ครับช่วยให้เราสามารถทำ query แบบมีโครงสร้างได้ เช่นถามว่ามีข่าวที่พูดถึงเหตุการณ์คล้ายกันในพื้นที่ใกล้เคียงกันไหม หรือมีเหตุการณ์ในจังหวัดเดียวกัน แต่รายงานโดยหน่วยงานต่างกันหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่การค้นหาแบบ Vector อย่างเดียวทำไม่ได้ครับ ต่อมาระบบจะสร้าง node ชื่อ Vector Document เพื่อสร้างข้อมูลฝั่ง Vector กับข้อมูลเชิงกราฟนะครับ โดยตัว node จะมี ID ที่เก็บ Vector DB และ Text ที่สรุปเนื้อหาของเอกสาร แล้วเราจะผูกความสัมพันธ์กับ node Topic Region หรือ Department ต่างๆทำให้เราค้นหาได้แบบ Semantic และแบบเชิงโครงสร้างพร้อมกัน สุดท้ายข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นรูปแบบ subject predicate และก็ object เราจะเก็บไว้ใน Google Sheet แล้วโหลดเข้า Neo4j เพื่อนำไปสร้างภาพเป็น knowledge graph อัตโนมัติทำให้ระบบสามารถเชื่อมโยงข่าวหรือเหตุการณ์จากหลากหลายแหล่งเข้าด้วยกันได้ง่ายและถูกต้องครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นผลลัพธ์จากการสร้าง Cypher ของ Neo4j มานะครับผม
หัวข้อต่อไปผมนายภาณุวิชญ์ ทรายทองจะเสนอเรื่องการทำ Embedding นะครับ โดยโมเดลที่เราใช้เนี่ยจะเป็น paraphrase multilingual mini LM L12 v2 ครับ ส่วน dimension เนี่ยจะเป็น 384 ครับส่วนของ metric เราใช้ index FAISS L2 ครับ ในส่วนของการสร้างFAISS index เนี่ย เราจะมีการด้วยกัน 3 ส่วนครับ โดยส่วนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการส่วนของเตรียมข้อมูล จะดึงข้อมูลจาก CSV แล้วก็นำมาอ่านข้อมูลเป็น data frame ครับ ในส่วนของที่ 2 เนี่ย เราจะทำการตั้งค่าระบบครับ โดยใช้โมเดลที่เราเลือกเนี่ย โดยจะแปลงข้อความเป็นขนาด Vector 384 384 ครับ จากนั้นเนี่ย เราจะสร้าง index สำหรับการค้นหาด้วย FAISS โดยกำหนด type เป็น index FAISS L2 ครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 เนี่ยจะเป็นส่วนของการนำเข้าข้อมูล คือการนำข้อมูลของเราเนี่ยมาสร้างเป็น LangChain document แล้วเราจะเข้าสู่ embedding process ต่อขั้นต่อไปครับ ส่วนของ workflow diagram RAG นะครับ เราจะให้ user ถามคำถามเข้าไป เราจะแบ่งเป็นส่วนของ 3 ส่วนครับ เป็น RAG RAG vector กับ RAG vector ที่เก็บใน graph DB แล้วก็ knowledge RAG โดย RAG vector ธรรมดาเนี่ย เราจะเก็บไว้ใน RAM ครับ แล้วก็ให้โมเดลเนี่ยหาคำที่มีความคล้ายคลึงกันมากที่สุดเนี่ย5คำครับ แล้วก็นำไปใส่ Gemini ประมวลผลต่อไป ส่วนของ Vector on Graph DB เนี่ย เราจะทำการ Embedding แล้วก็เอาค่า Vector เนี่ยไปใส่บน Neo4j แล้วก็ นำsearch บน Database ของ กราฟครับ ก็ให้ Gemini สรุปคำตอบให้ user ส่วนของ Knowledge Graph เนี่ย เราจะให้ user พิมพ์คำถามเข้าไป แล้วก็ให้ใช้ LLM ของ Gemini เนี่ย text to cipher แล้วเอา cipher ไปโค้ดทำเป็น code query ผ่าน Graph DB ให้เป็น ถามแต่ละ node เข้าไปครับ ใช้คำสั่งของ Graph Cipher แล้วก็ส่ง response กลับคืนมา ในส่วนของ prompt template เนี่ย เราจะให้ prompt คร่าวๆเนี่ยให้ prompt ของบทบาทของ Gemini AI ของเราเนี่ยเป็นผู้ช่วยสรุปข่าว โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือเราต้องเอาจากข้อมูลจาก context 100%ห้ามแต่งเติม และถ้าไม่เจอเนี่ย จะให้ตอบกลับว่าข้อมูลไม่เพียงพอสำหรับคำถามนี้ครับ นี่เป็นส่วนของตัวอย่างผลลัพธ์นะครับ ส่วนของ RAG Vector DB เนี่ย เราถามไปว่ามาตรการป้องกันโควิดของจังหวัดยะลาคืออะไร จาก answer ที่จาก RAG ของเราตอบมาเนี่ย ก็ค่อนข้างตรงจาก ของจริงครับ แล้วก็ของ RAG Graph DB เนี่ย เราถามไปว่า ข่าวในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในภาคไหน ในส่วนของโมเดลที่ตอบมาเนี่ยก็ค่อนข้างแม่นยำครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของ RAG ที่แม่นยำที่สุดครับ เป็น RAG ของ Knowledge Graph เราถามถึงเรื่องว่าค่ายสุรศักดิ์มนตรีช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างเนี่ย ในส่วนของ RAG ของเราเนี่ยจะได้ return กลับมาโดยการรวม ความช่วยเหลือของค่ายสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยรวมมาเป็นข้อความเดียวครับ โดยใช้ Gemini รวมข้อความมาให้ ก็ทำได้มาค่อนข้างโอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ